ถอย
ถอยถอย
หมุนมา หมุนหน่อยกี่ หมุนมาเออ
บอกให้เค้กขึ้นท่าจาพนมเลย
มานี่
ช้างกูอยู่ไหน
มานี่
<laughs> ช่างก็อยู่ไหน
ผมลง
เฮ้ยฝั่งนี้เลยเหรอพี่
ผมกี่ ผมลงนี่ เอาเหยียบ
อันเนี้ย
เออเอา เหยียบจับหูมันเหยียบ
ไหนหูมัน
เออคมลง
เดี๋ยว
<laughs> ไหนหู
จับเชือกก็ได้เค้ก
นี่จับเชือก เออคมลงกี่
เชือกอะ
จับลงสูง
เออเออเค้กขึ้นได้
โอ้
สูง
ขึ้นอีกขึ้นอีก
สูง
เออ
หมุนหมุนหมุนตัวเขาเนี่ยเอาเข่าแล้วหมุนตัว
เออคอย
โอ้
ขึ้นได้เฉยอ่ะ
โอ้ย
เอออยู่ๆมันก็ขึ้นได้นะพี่เอ๋ขึ้นไม่ได้เลย
เออ
เยี่ยม
ได้แล้ว
มาดิมา มา
ลองลงดูเค้กลงได้ไหม
มาดิมาดิ
โอ้ขึ้นไปก่อนแล้วเนาะ
มาดิ
เดินก่อน
มา เออมา ถ่ายคลิปกันลงมา
ดูมันนั่ง
เฮ้ยพี่เดี๋ยวดิโอ้อะไรวะจะพาไปลงน้ำเร็ว เป็นการรับน้องที่แบบ
นี่แหละเค้กสนุก
มึงมาสนุกกับกูไหมล่ะ
มาดิ มาเลยมีโทรศัพท์มีอะไรไหมเปียกไหม
ไม่มี
บ้า
โอ้
พี่มันเพิ่งอาบน้ำเองเด็พี่
เยี่ยม
มันเพิ่งอาบน้ำเสร็จ
มา
พี่เอาจริงดิลงน้ำจริงเหรอ
เอา
เฮ้ย
เอ้ย
ดูทีหนูออกแทนนะ เฮ้ย ไปนู่น โอ้พี่เอาลงน้ำเลยเหรอว่ายน้ำไม่เป็นนะ จริงว่ายน้ำไม่เป็น ถ้าเกิดว่ายน้ำเป็นอยู่ว่ายน้ำไม่เป็น
จับคอนไว้ดีๆจับเชือกไว้
โอ้บอยมาช่วยกูด้วย โอ้
ไอ้แบงค์
มาช่วยกูด้วยว่ายน้ำไม่เป็น
เร็ว
โอ้ไอ้บอย ว่ายน้ำไม่เป็น พี่เอาจริงดิ พี่เอาจริงดิโอ้พี่ว่ายน้ำไม่เป็นจริง โอ้นั่นไง พี่ทำเหมือนยิ่งยุอ่ะ โอ้พี่เอ้ย สงสารหนูเหรอ
อย่าทำน้องผมกัน
เดี๋ยวมึงจะมาช่วยกูหรือมึงจะมาช่วยซ้ำเติมอยู่ โอ้พี่หนูว่ายน้ำไม่เป็น
มันร้อนโนเดด
ไอ้บอยมันอาบน้ำแล้ว
เอาปะนี่ถอย เอา ถอยมาถอย ตักมาตัก ตักมากี่
พอแก้วไม่แก้วช่วยด้วย
ตักมาตัก ตักตัก ตักสิ
ดู
มันเพิ่งเล่นน้ำเสร็จเมื่อกี้เนาะ
แม่แล้ว น้องเพิ่งเล่นน้ำมา พี่เอียว
ถอยมาถอย
พี่เอียว
ถอยมากี่ถอย
โอ๊ย
ถอยมาถอย ถอยมาถอย
พี่เอียวเอ้ย
ไม่ได้ฟังกันอ่ะ
ถอยมาถอย
เออ นั่น
เหมือนไม่ฟัง
ถอย
หาเรื่องแล้ว
เด็กโดดลงเลย
ถอยมาสิ
พี่ทำบาปเนาะ มันต้องโดดลงอ่ะ
เอา แล้วกระโดดลงกันมาเราช้างมันไปดูนะ
นู่นพี่เอียวนั่นแหละเป็นคนไปตามบัดนี้
ช่วยเลยเว้ย
พี่เอามันมาลงเองนะ
เออ
ไอ้เคียวมันว่ายน้ำไม่เป็นดิมันกลัวน้ำ
ดู
พี่แอร์ลงคลิปที่หนูกระโดดออกด้วย
กระโดดตั้มไปเลย
เอาจีไปอาบอ่ะ
โอ้
ให้ดูมันน่ะ
พี่ไม่ขึ้นหรอก
สนุกใหญ่เลย
มาดิมา
เดี๋ยว
เฮ้ย มา
มันมีหนามด้วยกัน
ไอ้ปอ
พี่อย่าเอาลงนะจะบอกนะไลฟ์สด
ไม่
ตัดต่อให้ดูด้วย
มาดิมามามาเฮ้ย
โอ้ย
นี่มา
ดู
เปียกน้ำเลย
โดดลงเลยเมื่อกี้นี่
ใช่บอก
อืม
โดดลงน้ำเลยเหรอ
โดดลงแหละ
ไม่เขาชิ่งขี่มาเลย ดูสภาพฉันก่อน
เหรอ
ไม่พี่แบ๊ไม่บอกให้พี่โดดเหรอ โดดตรงไหนพี่โดดตรงไหน
เนี่ยตรงนี้
ตรงนี้เนี่ยตื้นๆเลยเนี่ย
นี่
มีทรายไหมนั่นไม่ใช่แต่หิน โอ้โห
ดู ไม่ลงไม่ลงไม่ขึ้นแล้วไม่ขึ้นแล้วสนุกฉันเลยตอนนี้ฉันเล่นน้ำ
ไปเลยพี่เดียวจัดการถอดเสื้อผ้าเลย
ฉันเล่นน้ำสนุกเลย
เอามันขึ้นเลย
ยิ่งอากาศร้อนๆด้วย
โอ้ยมานี่มา
นั่น
มันไม่ยอมขึ้น
จ้า ฉันกำลังเล่นน้ำเขาบอกนอนได้ขอนไม้เล่นกับขอนไม้อีก ว่ะ เอาไงอะ
มาดิมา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 
ไปแล้วนุ่น
โอ้ยยิ่งกว่าคนโอ้โห
มาดิมาเ
เออพอลงคน
เป็นอ่ะ
เนี่ยพอ
น้ำไปก่อน
คนลงตรงนี้น่ะเดิมมันก็ไปตรงนู้น
มาเรือ มา นี่ มา มากี่ มาดิ
เหมือนจะขึ้นให้อ่ะ
เหมือนจะขึ้น
มากี่มาโอ้ย
ใส่หัว
มาถอยมาถอยมาถอยมาเพียงอ่ะ
รู้ว่าลงน้ำไม่ได้
เพียงมา
ใช่
ไปเค้กเปลี่ยนเสื้อผ้าไปเค้กไป
มันรู้ไงว่าเห็นคนไม่นี่
แล้วมึงบอกให้กูโดดทำไม
มึงไม่โดดมันก็พังไปพี่เอามันยังไม่
ถอย
ใช่
พังเลย
ถ้าไม่โดดก็มันก็จะพามาตรงกลาง
นู่นอ่ะมึงว่ายน้ำเป็นเหรอมึงว่ายน้ำไม่เป็นเลย
โอ้ย
แล้วทำไมมึงไม่ช่วยกูตั้งแต่อยู่ตรงนู้น
เอามึงควรจะโดดแต่นู่นมันมึงหัวมึงเลือกเองได้โอ้
มาดิมา มา ถอยมาถอยมา
เดี๋ยว <laughs> เด็กก็ทำ
ด่ากูมั่วเหรอเนี่ย ขอขึ้นหลังหน่อยดิไม่ได้ใส่รองเท้ามาร้อนตีน
ถอยมาถอยมามา
คือแบกไหวเปล่าวะ
มาถอยมา
ไปละสองคนพี่น้องนั่น
เปลี่ยนเสื้อผ้าเร็ว
ถอยถอยมาถอยมาถอยถอยมา มาดิมา มาขึ้นมาขึ้นมา มาดิ
ใครเป็นพี่ใครเป็นน้อง
ขึ้นมาขึ้น
แบงค์เหรอ
ขึ้นมาเลย มา
อ๋อจะขึ้นแล้วจะขึ้นแล้ว
ขึ้นมาขึ้นมา
โอ้
เข้าปากอีก
พลอย แม่พลอย มาแล้วเร็ว พลอย มา
มาดิถอยมาถอย
นั่
ขึ้นเลย
นสะบัดหัวใส่
ขึ้นไป
นี่
ขึ้นไปขึ้น
ก็
ขึ้นไปขึ้น
ลงดินเหมือนมันเจ็บนะพี่
ขึ้นไปขึ้น
ดู ก็ทำว่ะแน่แน่
มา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 
พลอย
มา
มาแล้วเร็ว
มา
นี่
เดินมา
พลอย
มาเร็ว มา มาแล้วมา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 
ขึ้นมาขึ้นมา
มาแล้วมา มา
มาดิกี่
มาเร็ว ไปเกาะมันมา
นู้นไปฝั่งนู้น
พี่อย่าไปเกาะมันมา
มา
มาแล้วมามา
มันจะขึ้นมาหาเราทางนี้หนูต้องไปทางนู้น
มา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 ลงดินแล้ว ลงแบบดิจิตอลแล้วตอนนี้
มานี่ เออ ดีนะเรียกขึ้นมาได้ ดู
กระโดดขึ้นไปเลยสิเจ้าหน่วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จับเชือกไว้เด้อ ลงน้ำแล้วไปเอาเขามันขึ้นไป
เอาขึ้นมาให้ได้นะ โอ้สรุปเราก็ขึ้นมาแล้ว
สรุปเราขึ้นได้แล้วนะจ๊ะ
นึกว่าให้ลุ้นจนนึกว่าจะขึ้นไม่ได้
สรุปพี่เอาอันนี้ไปด้วยเหรอ ฮะ
เอาไปกี่เชือกเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาทองไปด้วยดิ เรียบร้อยจ้า สาวเค้กกระโดดลงจ้า โดดลงไปเลย นี่ก็เรียบร้อยแม่พลอย เราเอาแม่พลอยขึ้นมาได้แล้ว
มีกว่าแต่ภารกิจนี้ ต้องลงน้ำ
นึกว่าช่างเอี๋ยวจะต้องได้กระโดดลงไปซะแล้ว โอเคค่ะ ก็ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ ว่าเราจะไปทางไหนกันต่อ บ๊ายบายค่ะ FC